เฮ้ยลองขากางเกงนั่งดี
สักคน
เรานั่งดีๆได้ไหมฮะ
มันถนัดอ่ะมันนั่งสบายอ่ะ
แล้วทำไมเราไม่ใส่กางเกงขายาวอ่ะ
อยู่งูไปก่อน
สมควรตายแล้วครับตัวนี้ไม่ใช่หมายถึงตัวนี้ สมควรสลบไปแล้ว
สมควร
ใครตั้งชื่อนี้มาเนี่ย
ตาย
พร้อมนะ1 นาที
แล้วก็เรียกเพื่อนๆเข้ามาดูเยอะๆด้วยนะ
นี่ก็ปวดเข่าเหรอหรือว่า
โอ๊ยก๊อฟ
สามารถย้อนเวลาได้หรือสามารถรู้อนาคตได้
ผมเอา หูข้อนี้ยาก
รู้อนาคตอะ <laughs> ไปหาหมอดู <laughs> ไม่แต่พี่ว่าการรู้อนาคตอะถึงเวลาแล้วมันเปลี่ยนได้ไง อนาคตมันไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่แน่นอนเนาะ
แต่ อดีตก็ได้นะ
ได้คืออะไร
ก็ย้อนกลับไปแก้ได้นะ
เราเคยรู้จักทฤษฎีเรื่องกาลเวลาหรือเปล่า
ไม่
มันมีหลายทฤษฎีมากเลยนะ
โอเคผมว่า
อดีต
เดี๋ยวเราค่อยมารู้ครับเดี๋ยวเราค่อยมารู้แล้วครับผม เราไปข้อต่อไปดีกว่าครับ
อะไรจะไม่ตอบเลยใช่ไหมเนี่ย
เอาผมเอาย้อนเวลา
ผมชอบพี่ก็ย้อนเวลา
เอา
ก็ไม่ได้จะบอกว่าเปลี่ยนอนาคตไงนึกออกป่ะถ้าอยากเปลี่ยนอนาคตเราอยากรู้อนาคตไปหาหมอดูไปไม่ต้องมีพลังก็ได้
โอเค